สวัสดีครับแฟนคลับเซียวทุกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังปรัชญาการเทรด สิบ ข้อนะครับ ของยอดนักเทรดท่านหนึ่งที่เขาปั้นพอร์ตจาก หมื่น นะฮะเป็น หนึ่ง ล้านภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีนะฮะ ผมไปเจอนี่นะอันนี้ไม่คิดเองครับผมไปเจอจาก Twitter นะฮะ เขาได้ทวีตนะฮะ ปรัชญาการเทรดของคุณแลรี่วิลเลียมนะครับคนที่ เปลี่ยนจากเงิน หมื่น นะฮะเป็น หนึ่ง ล้านเหรียญภายในเวลา หนึ่ง ปีฮะ โดยผลตอบแทน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ฮะแหมมันตัวเลขมันช่าง ดูพระประกันด้าเหลือเกินนะ <laughs> ผมก็เลยสงสัยก็ไป search ดู ก็ก็ได้รู้จักคนนี้ครับได้รู้จักอ๋อเขาก็ไม่เป็นคนเขาก็มีชื่อเสียงกันนะ แลรี่วิลเลียมผมไปไป search Amazon ก่อนหนังสือก็มีที่ชื่อดังก็จะเป็น Long Term Secret to Short Term Trading นะบ้านเราก็มีแปลเป็นไทยนะเห็นแวบๆตามร้านหนังสือนะฮะ รู้สึกจะเป็นปกแข็งนะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะว่ามันมันไม่ได้ relate อะไรกับผมนะก็เลยไม่ได้ซื้อนะ แต่พอไป ไปดูไอ้เรียกว่าเป็นรีวิวหรือเป็นคำนิยมนะก็จะมีคุณ ลินดาเรชเก้ก็ไปให้คำนิยมว่าไอ้คุณลารี่เนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับ สามารถเรียกว่า mix นะระบบเนี่ยแล้วก็กฎ ที่มันมาจากภายในเขาเองนะคือเป็นการสร้างระบบเทรดและกฎการเทรดที่มาจาก มาจากจิตวิญญาณของตัวเองประมาณนี้นะฮะแล้วก็หนังสือเนี่ย สามารถที่จะนะฮะ คือนอกจากจะใช้การเทรดได้ก็สามารถที่จะ เอาไปประยุกต์ใช้กับ กฎของจักรวาลได้นะครับเออก็เออประเด็นนี้น่าสนใจว่าหนังสือเล่มนี้ เขาเขียนอะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะไปลองหาดูแล้วก็เอามาเล่าสู่ฟังแล้วกันโดยเฉพาะประเด็นที่ผมสนใจนะฮะ เออแล้วก็ผมไปเจอข้อมูลจากต้องให้เครดิตนะคุณอ ของสยามคอนนะฮะ คุณอะไรเนี่ยคุณ ธนดลนะฮะเขาก็มีการ เอากลยุทธ์เนี่ยฮะ เรียกว่า oops นะ W O P S นะฮะ เอามาทำเป็นเขาก็มีการทำประวัตินะว่าคนเนี้ยเออเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ Indicator William Percent R แล้วก็ Accumulation Distribution Ultimate Oscillator นะครับเนี่ยก็เป็น Indicator ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาก็ เก่งนะครับเนี่ยเขาเคยสร้างผลตอบแทน ระดับตำนานนะฮะ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ครับภายในหนึ่งปีครับนะจากการเทรดฟิวเจอร์นะครับ แข่งขัน World Cup Championship of Future Trading นะฮะในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทรดฟิวเจอร์ดังนั้นก็ มีผลงานการันตีครับว่าเขามีผลงานที่ ที่ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ ผมก็ค้นต่อว่าเอ๊ะยังไงเขาใช้กลยุทธ์อะไรกันแน่ฮะ เอ่อก็ไปเจอเนี่ยฮะ เว็บ The Chartist นะฮะ Chartist นะฮะ เขาได้พูดถึงกลยุทธ์ของคุณแลรี่วิลเลียมนะฮะ เขาบอกว่ากลยุทธ์คุณแลรี่วิลเลียมเนี่ยมี high winning percentage นะฮะเป็น high winning percentage strategy นะฮะก็คือว่า เขาเนี่ย มีการ ไปไฮไลท์ข้อมูลนะฮะจากหนังสือของเขานะ คุณแลรี่วิลเลียมนะฮะ Long Term Secret to Short Term Trading นะฮะ เอามา back test ดูครับ เขาพบว่ากลยุทธ์เนี่ยนะ มี win rate สูงถึงฮะ back test ย้อนหลังนะ กลยุทธ์เนี้ย ให้สัญญาณการเทรดถึง สามร้อยห้าสิบสี่ ครั้งครับ win rate แปดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะ โดยที่ with net profit a little over นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะฮะ นะแล้วก็มีการ back test อีกครั้งหนึ่งก็ win rate เพิ่มขึ้นเป็นนะฮะ เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคือจากการเทรด สองร้อยแปดสิบสี่ ครั้งนั้นขาดทุนเพียงแค่ สี่ ครั้งฮะ โอ้นี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่เขาเอาไป เอาไปนำเสนอนะ ผมเองเห็นก็เฉยๆนะ คือถ้าเป็นตอนที่ผม เป็นมือใหม่ผมคงว้าวแหละ เฮ้ย น่าสนใจ แต่ตอนนี้ผมก็ ก็ แล้วแต่ <laughs> คือความเก่งใครเก่งมันนะ ผมคงไม่ไม่ได้เสียเวลาก็ไปดูไอ้เขาซื้อยังไงขายยังไง เพราะว่ามัน ไม่ใช่ทางแล้วกันนะ อันนี้ก็ข้ามไปแล้วกันนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะพยายามศึกษาแล้วกัน แต่ผมจะไม่ศึกษาเรื่องกลยุทธ์หรอกผมศึกษาว่า mindset เขาเป็นยังไงกันแน่นะนะแต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าสำหรับการเอาไปประยุกต์ใช้นะฮะ search Google ไปก็มีหลายที่เขาพูดถึง key นะเขาว่าพูดถึงเรื่องราวของ liquidity analysis นะฮะ advanced technique นะฮะ risk management มานี้นะฮะ ไม่เป็นไร อันนี้ข้ามไปเพราะเรื่องราวของเรียกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งก่อนนะครับ มาดูกันว่า ปรัชญานะฮะ ปรัชญาการเทรดคืออะไรก็สิบข้อนะฮะ ก็ว่าความผันผวนนั้น ไม่ใช่ข้อเสียเปรียบครับ แต่เป็นโอกาสสำหรับผู้ที่รู้วิธีการควบคุมมันนะเนี่ย หัวข้อนี้เออ มันก็สะท้อนที่น่าสนใจว่า mindset เขานี่ก็ ก็ดีนะฮะ ก็ไม่ไม่แปลกใจที่เขา มีผลงานที่ดีเพราะว่าเนี่ย mindset ซึ่งเป็นแก่นนะเป็นแก่นของความคิด ทัศนคติของเขานั้น ดีครับ คือ เขามองความผันผวนนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบความผันผวน แต่ว่า คุณลารีบอกว่า มันเป็นของดีนะ ถ้าคุณรู้จักวิธีการควบคุมมันนะ น่าจะผมจะเพิ่มเติมว่าความจริงอ่ะความผันผวนน่ะ นักเทรดมันควบคุมไม่ได้หรอก แต่ว่าเราสามารถที่จะ หาจังหวะ หาโอกาสจากมันได้หาโอกาสในการทำเงินจากมันได้วันนี้แล้วกันนะเพราะว่า มันทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่ คุณ หนังสือ Trading in the Zone บอกนะว่า นักเทรดที่สำเร็จนั้น มือโปรแล้วกันนะ เขาจะทำตัวให้สอดคล้องกับตลาดครับแล้วก็ มองหาโอกาสจากมันครับนะฮะคือจะไม่ จะไม่ต่อต้านตลาดแต่จะจะทำตัวเข้ากระแสกับมันแล้วก็เข้าไปอยู่ในตลาดนั้นแล้วก็หาโอกาสจากมันครับความผันผวนนั้นถ้าเรามองจากภายนอกก็ มันก็เป็นอะไรที่ อันตรายนะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะฮะ ถ้าเรามีโฟกัสกับมันแล้วก็เข้าใจมันปรับตัวมันได้ก็เห็นโอกาสจากมันแน่นอนนะ ข้อสองเคล็ดลับในการชนะ ในตลาดคือการมีวินัยครับ ไม่ใช่แค่ความกล้าหาญนะครับวินัยครับ วินัยคือสิ่งสำคัญครับที่ทำให้คุณ ทำกำไรจากตลาดได้นะครับนะ การชนะตลาดนั้นผมตีความว่ามันเป็นการทำเงินแล้วกันนะเพราะว่าความจริงแล้วตลาดนั้น ไม่น่าจะมีใครชนะได้นะฮะอาจจะบางครั้งแต่ว่าไม่ตลอดเวลาครับไม่ทุกครั้งนะเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนโฟกัสจากการชนะตลาดเนี่ยไปเป็นการทำเงินจากตลาดผมว่า น่าจะ ซอฟลงมาทำให้คุณนั้น มีความแบบว่าโฟกัสที่กระบวนการมากขึ้นละกันนะถ้าคุณโฟกัสกระบวนการมันก็จะมีวินัยมากขึ้นนะครับ ข้อสามจำไว้ว่าตลาดได้รับการออกแบบมาเพื่อหลอกคนส่วนใหญ่เกือบตลอดเวลาครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ตลาดออกแบบมาเพื่อหลอกคนส่วนใหญ่ให้ขาดทุนตลอดเวลานะฮะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องอะไรครับคิดให้แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ครับนะ อะไรก็ตามที่แมสคิดเหมือนกันเราต้องคิดให้ต่างให้ได้ครับทำความเข้าใจแมสฮะ ซึ่งความเป็นแมสนั้นอยู่ในตัวเราครับ ทุกคนมี จิตวิญญาณครับ มีทัศนคติมุมมองแบบแมสทุกคนฮะ เพียงแต่ว่า ใครจะตระหนักรู้ว่าตอนเนี้ย เราคิดแบบแมสอยู่ ความเป็นแมสมองผมนะ ผมจะเรียกมันว่าเป็น system หนึ่งครับเนี่ยเป็น system ที่ เรียกว่าโปรแกรม เรียกว่าจิตพื้นฐานครับ มันจะมองอะไรเป็นลบ ต้องการอะไรเร่งด่วนไม่เข้าใจธรรมชาติครับเนี่ย แมสทุกคนมีครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะแตกต่างจากแมสเราต้องรู้ว่าเรามีแมสในตัวครับ มีมุมมองแบบแมส ทัศนคติแบบแมสความต้องการแบบแมสแล้วก็ รับรู้ว่าตอนนี้ ความคิดแบบแมสเกิดขึ้นแล้ว เราอย่าได้ตามมัน เราต้อง เรียกว่าอยู่เหนือจากมันให้ได้ครับ อย่าหลงตามการครอบงำมันนะฮะ ต่อมาครับข้อ สี่ ทุกการซื้อขายที่สำเร็จนั้นเริ่มต้นด้วยการวางแผนครับ มีแผนที่มั่นคงครับ แล้วก็กลยุทธ์การออกที่ชัดเจนนะเนี่ย ข้อนี้ก็ใช่ครับ คือ การเทรดสำเร็จนั้นเริ่มต้นจากแผนฮะ แผนที่ชัดเจนครับ แล้วก็โดยเฉพาะแผนการออกที่ชัดเจนฮะ ต้องรู้ว่าถ้าผิดทางหนีตรงไหน ถ้าถูกทางออกตรงไหนฮะ ขาย take profit ตรงไหน stop loss ไหนต้องรู้ฮะ ต่อมาครับข้อ ห้า กุญแจสำคัญในการซื้อขายระยะสั้น ไม่ใช่จำนวน การเทรดที่คุณทำนะครับ แต่เป็นคุณภาพของมันนะเนี่ย อันนี้ก็ทุก ไม่ว่าจะเป็น swing trade ก็ตามครับ day trade ก็ตามครับ การระยะยาวก็ตามมันก็ตามฮะ long term มันก็ตามนะ มันต้องเน้นคุณภาพเสมอครับ เน้นปริมาณไม่ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าคุณได้ปริมาณแต่คุณภาพไม่ได้ก็เจ๊งฮะ หก การเทรดเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาพอๆกับเศรษฐศาสตร์นะฮะ คือจิตวิทยานั้นอ่ะ เป็นเรื่องราวของตัวเราเองครับ ภายจิตวิทยาพวกนี้ก็คือเป็นภายในเราเอง เศรษฐศาสตร์คือภายนอกครับ เป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกกับภายในมันต้องมีความน้ำหนักพอๆกันฮะ ซึ่งบางคนบอกเลยว่าภายในเนี่ย มันมี impact มากกว่าภายนอกอย่างเพราะว่าถ้าถ้าเรามีภายในที่สอดคล้องกับความสำเร็จนั้น การตีความเหตุการณ์ภายนอกก็จะสอดคล้องไปด้วยครับดังนั้นต้อง work ที่ภายในก่อนถึงจะดีนะฮะ มาข้อเจ็ดครับ เพื่อที่จะสำเร็จในการเทรดนั้น เราต้องเรียนรู้ที่จะสบายใจ กับความ ไม่แน่นอนและความเสี่ยงครับเนี่ย ถ้าคุณอยากสำเร็จในการเทรดนะ ต้องเรียนรู้ที่จะสบายใจกับความไม่แน่นอนและความเสี่ยงครับนะ ต้องสบายใจกับความไม่แน่นอนและความเสี่ยงครับ อย่าได้ ต่อต้านนะฮะ ความเสี่ยง อย่าได้ต่อต้านความไม่แน่นอนครับ ยอมรับซะว่าตลาดคือความไม่แน่นอนครับ ตลาดคือความเสี่ยงครับ หน้าที่เราคือยอมรับมันซะนะฮะ แล้วอยากจากนั้นคือถ้า ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นจะทำยังไง ฉันถึงจะรอด นี่คือสิ่งที่นักเทรดที่เขาทำครับสำเร็จเขาทำนะฮะ ต่อมาครับ ตลาดเป็นเรื่องของการจับจังหวะครับ การรู้ว่าเมื่อไรควรเข้าและออก เมื่อใด เป็นสิ่งสำคัญมากครับเนี่ย การเทรดนั้นอ่ะ เป็นเรื่องของการจับจังหวะครับ คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้า เมื่อไหร่ควรออกครับ ต้องรู้นะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่า มือใหม่ทุกคนไม่รู้ครับ เรา หาหุ้นจากคำแนะนำครับ ซึ่งไม่พอนะฮะ พอติดหุ้นมาก็ถามว่าเมื่อไหร่ควรขายได้หรือยัง ช้าเกินไปครับ นี่เป็นสิ่งที่แมสเขาทำนะเราต้องคิดให้ต่างไปนะ ข้อ เก้า ครับ การใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้น เราสามารถค้นหาลำดับ และรูปแบบที่ผู้อื่นเห็นแต่ความสับสนวุ่นวายครับเนี่ย ผมว่าข้อนี้มันก็คล้ายกับว่า ข้อแรกครับนะฮะ คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้น เราสามารถค้นหาลำดับนะฮะและรูปแบบที่ผู้อื่นเห็นแต่ความสับสนวุ่นวายครับ ก็คือว่า ความผันผวน ไม่ใช่ว่าเสียเปรียบครับ นี่คือ ข้อเสียเปรียบคือความสับสนวุ่นวายแหละนะฮะ แต่ถ้าเราใช้ technical analysis เราจะเห็นแล้วครับ โอกาสครับ โอกาสที่อยู่ในความผันผวนนั้น มันจะมี pattern มันของมันอยู่นะครับเนี่ย นี่เป็น mindset ของคนที่เรียกว่าเทรดระยะสั้นครับ ต้องมีครับ คือ เขาต้องใช้ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นหาครับ หาลำดับหารูปแบบครับ ที่คนอื่นนั้นมองไม่เห็นครับ คุณต้องมีการนะครับ อาจจะการย่อย time frame ฮะ ดูการบีบตัวนะครับ ต่างๆนานา ในแบบที่คนอื่นนั้น เรียกว่าการเจาะ detail เข้าไปครับ เห็นโอกาสในนั้นให้ได้นะครับ ข้อ สิบ ครับ การเทรดที่มีกำไรนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบฮะ การปรับเปลี่ยน โดยไม่ยึดติด กับระบบที่ตายตัวซึ่งอาจล้าสมัยครับเนี่ยข้อนี้ก็เป็นการเรียกว่า adapt or die ครับ คุณจำเป็นก็ต้องทดสอบครับ เพราะว่า ระบบนั้นอ่ะ ผมว่า แต่ข้อนี้ทำให้ผมนึกถึง คำที่พี่มาร์คเขาบอกนะว่า แกแกบอกว่าเขาชอบบอกว่านะ ระบบแกเนี่ย แกเขียนหนังสือมา สิบ ปีแล้ว แกก็ใช้ระบบนี้แหละในการเทรดแล้วก็ทำเงินอย่างมากมายครับ แล้วก็พิสูจน์ว่าเนี่ย แกก็ไปแข่งใช่ไหม ยู เอส Invest Championship ก็ ระบบเดิมครับ ก็ได้กำไรบอกเนี่ย ระบบที่แกใช้อ่ะ มันเหนือกาลเวลาครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณแลรี่วิลเลียมบอกคือ น่าจะเป็น แนวทางของเรียกว่าการเทรดระยะสั้นนะฮะ คือ เขาอาจจะต้องการอยู่กับตลาดตลอดเวลานะครับ จึงมีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงทดสอบครับนะฮะ แต่ทำให้เขาต้องการได้เงินตลอดเวลาครับ แต่ว่าแตกต่างจากพี่มาร์คคือแกไม่ต้องการ ทำเงินตลอดเวลาครับ แกรอเพียงแค่นะครับ easy dollar ดังนั้น mindset คนละชุดกันนะ ถ้าคุณอยากเทรดสั้น อยากอยู่ในตลาดตลอดเวลาคุณจำเป็นต้องเนี่ย ทดสอบปรับเปลี่ยนครับ ไม่ยึดติดกับระบบที่ตายตัวครับนะฮะ ซึ่งอาจล้าสมัย แต่ถ้าคุณมีระบบเทรดที่คุณต้องรอตลาดที่มัน เป็น easy dollar จริงๆเนี่ย บางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ เรียกว่าอะไรดี ผมว่าการปรับเปลี่ยนมันมีแหละนะฮะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแบบ แบบสวิตช์ไปอีกระบบหนึ่งไปเลยนะ คือสวิตช์อ่าแทนที่ คุณอาจจะใช้ indicator เดียวอาจจะต้องใช้ indicator หลายตัว อาจจะซื้อแบบ short แบบ long ต่างๆนานาซึ่งมันมากเกินไป ของพี่มาร์กนี่แกจะเน้น breakout เดียว ดังนั้นแกจึงรอ easy money แต่ว่าถ้าคุณเทรดแบบระยะสั้น หรือคุณมีต้องการเทรดแบบเรียกว่า all weather trader คุณต้องมีการแบบ ใช้นะอาจจะซื้อแบบ breakout ก็มี buy on dip ก็มี indicator ก็มีอะไรก็ตามที่ทำให้คุณนั้นเห็นโอกาสได้ตลอดเวลาครับ นี่ก็เป็น mindset ที่แตกต่างกันที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะฮะ นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมจะลองผมให้สัญญาผมจะลองศึกษาดูว่าเนี่ย ประเด็นเกี่ยวกับ mindset ที่คุณแลรี่วิลเลียมเขานำเสนอมีอะไรบ้างจะเอามาแชร์ให้สู่กันฟังอีกทีแล้วกันนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ